สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่บ้านก็มาชวนทุกคนออกกำลังกายเหมือนเช่นเดิมค่ะ ท่านี้ก็คือท่าปั้นก้นนะคะ เพิ่มกล้ามเนื้อ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อในแต่ละวันเพื่อระบบเผาผลาญของเราที่ดีนะคะ เราควรจะทำออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอให้ร่างกายของเราจดจำเพิ่มกล้ามเนื้อทุกวันทุกวันนะคะ เพื่อระบบเผาผลาญให้ร่างกายของเราแข็งแรง ระบบเผาผลาญของเราจะดีได้ เราต้องเพิ่มมวลกล้ามเนื้อด้วยการบริหารกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างเช่นที่ก้นและก็ที่สะโพกของเรานะคะ ถ้าออกกำลังกายวันนี้ก็จะได้เกือบทุกส่วนนะคะ ก็คือ เป็นท่าที่ปั้นก้น นะคะ เราย่อขาลงเราก็จะได้เพิ่มกล้ามเนื้อที่ก้นในขณะที่เราย่อ เราได้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องก็ ในต่อเมื่อเราใช้ เราเกร็งหน้าท้องตลอดเวลา ไม่ก็เกร็งได้ตลอดเวลาเท่าที่เราจะเกร็งได้ ส่วนเราจะหมุนแขนไปด้วยก็เท่ากับว่าเราออกกำลังกายได้ทุกส่วนนะคะ อันนี้ก็ท่านี้ก็จะเหมาะกับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะคะ ส่วนสาวๆคนไหนที่ไม่มีปัญหาเรื่องหัวเข่าท่านี้แม่บ้านแนะนำเลยนะคะ สร้างระบบเผาผลาญของเราร่างกายของเราระบบเผาผลาญของเราจะทำงานดีมากเลย ท่านี้ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งที่จะทำให้เรามีเอวที่เล็กขึ้นด้วยการที่เราปั้นสะโพกปั้นกล้ามเนื้อที่ต้นขาเพิ่มขึ้น ลองทำกันดูนะคะทุกคน